สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้โบจะมาสอนวิธีการอัดแก๊สนะครับ หรือว่าวิธีการเร่งธุรกรรมในโลกบล็อกเชนนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำธุรกรรมในโลกบล็อกเชนนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเหมือนกับการประมูลแย่งกันขึ้นรถทัวร์นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยจ่ายแพงกว่าก็จะมีสิทธิ์ขึ้นรถไปก่อนนั่นเองนะครับ หรือว่า transaction ของเราก็จะเข้าไปอยู่ในบล็อกที่เร็วกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าเราประมูลให้ miner หรือว่าผู้ตรวจสอบการทำธุรกรรมนั้น รับของเราไปก่อนคนที่จ่ายตังค์น้อยนั่นเองนะครับ ถ้าหากพูดอย่างนี้คงจะงงหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างและวิธีการทำให้ดูเลยนะครับ ซึ่งกรณีที่คุณจะใช้การอัดแก๊สเนี่ยจะเกิดจากการที่คุณเนี่ยต้องการจะ swap เหรียญเร็วๆ อยากจะเทขายก่อนชาวบ้าน อยากจะซื้อของก่อนชาวบ้าน อยากจะเคลม NFT ก่อนชาวบ้าน หรือว่าทำอะไรก่อนคนอื่นนะครับ ที่เรารู้ว่าเฮ้ยต้องมีคนแย่งเราแน่เลย แล้วเรากลัวจะตกรถ หรือว่ากลัวจะพลาดราคานั้นๆไปนะครับ วิธีการก็ทำง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆใช้งานเจ้า Pancake Swap นะครับ กด Connect Wallet ซะ Connect กับเจ้า MetaMask นะครับ ปุ๊บปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย คุณก็สามารถกด swap เหรียญได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสมมติว่าโบอยากจะ swap บี เอ็น บี เป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี นะ สิ่งที่โบต้องทำก็คือระบุจำนวนเหรียญที่โบอยาก swap นะครับ แล้วก็กด swap เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีการระบุนะครับว่า slippage เท่าไหร่ price impact เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้มันก็ทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวโบจะมาอธิบายทีหลังนะครับ กด confirm swap ได้เลยนะครับ confirm swap ปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำหากอยากจะอัดแก๊สก็คือกดตรง edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ edit suggest gas fees นะครับ เราสามารถเพิ่ม gas price ตรงนี้นะครับ อย่าไปเปลี่ยน gas limit เนาะ <laughs> เรามาแก้ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ โบเคยเปลี่ยน gas limit แล้วมันเออนะฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็งงว่าเฮ้ย อย่างนั้นเราเปลี่ยน gas limit เป็นสักพันนิดๆได้ไหมมันถูกมากๆ อ่ะเขาไม่ยอมทำธุรกรรมให้นั่นเองนะครับ ใส่เลขอะไรไปละเมื่อกี้ลืม โอเค เลขนี้เนาะ วิธีการอัดแก๊สก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คุณอยากเร็วกว่าคนอื่น หรือว่าเร็วกว่าคนทั่วไปสักเท่าตัวเนี่ยก็ใส่สักสิบ ถ้าหากว่าอยากเร็วกว่าสักสิบเท่าก็ใส่สักห้าสิบ แต่บางครั้งเนี่ยหลายๆคนเขาแย่งกันแบบทุกๆ คนกด ห้าสิบ กันหมดเนี่ยก็กลายเป็นว่าการทำธุรกรรมของคุณมันไม่ได้จะเร็วกว่าคนอื่นนะครับ อยากจะซิ่งหน่อยกดไปเลย ห้าพัน ล้อเล่นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดบน Binance Smart Chain ที่โบกดซิ่งๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยที่แบบรีบจริงๆมันมีนะฮะที่แบบรีบซิ่งเหรียญก่อนคนอื่นจริงๆเนี่ย ห้าพัน ก็มีนะครับ หมื่นหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะและนี่ก็คือวิธีการอัดแก๊สนะครับทำให้การทำธุรกรรมของคุณนั้นเร็วกว่าชาวบ้านนั่นเองนะครับบน Binance Smart Chain เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคามันไม่ได้แรงนะฮะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไปทำบน Ethereum เนี่ยโอ้โหอัดทีนึงเป็นแสนก็มีนะครับอัดทีนึงเป็นหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นบาทก็มีนะครับนี่คือเรื่องจริงนะฮะซึ่งวิธีการอัดแก๊สบนเชน Ethereum ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ใช้ wallet MetaMask เหมือนกันนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราแก้แบบนั้นเลยเนาะเพียงแต่ว่าของ Ethereum เนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยณตอนนี้เนี่ยค่าทำธุรกรรมมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า gwei หรือว่า ร้อย gwei เนี่ยเราก็สามารถเห็นได้เลยว่าเราควรจะอัดสูงกว่าสักเท่าไหร่นะครับแบบว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาสัก สองร้อย gwei แล้วเราอยากจะเร็วกว่าคนอื่นเนี่ยเราก็กดไปสัก หกร้อย แปดร้อย เลยก็ได้นะครับหรือว่าพันหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับแต่บอกไว้เลยนะฮะแก๊สโคตรโหดครับบนเชน Ethereum เนี่ยเชนเศรษฐีนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะอัดแก๊สกันเป็นแล้วเนาะไปซิ่งให้สนุกครับสวัสดีครับ